ฉีดสเปรย์ก่อน
ที่แปลง
อันนี้ยังไม่ฉีดสเปรย์เลย
จาก HDMI เป็น AV พอแล้วฉีดมาจนจะ 3-4 ครั้ง อุปกรณ์อันแรกครับ ตัวแปลง จาก HDMI ไป VGA เอาเรามาแกะกันเถอะ แกะปานีตหน่อย <laughs> อย่าแกะแรง
ไม่
อย่าแกะแรง มันแพงอันเนี้ย นี่นะครับ Input เป็น HDMI Output จะเป็น VGA เอ้ย VGA เป็น RCA หรือ AV บ้านเราเรียก AV ตัวนี้บางคนเอาไปใช้แปลงจากด้านนี้ ไปด้าน HDMI มันทำไม่ได้นะครับ วงจรไม่ได้ถูกออกแบบมา จะกลับขั้วไม่ได้ กลับไม่ได้เลย ไม่มีทางเลยนะครับ นี่สายเพิ่มกำลังไฟครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าไม่เสียบมันจะติดหรือเปล่า แต่ว่าลองดูก่อนนะครับ เอามาลองใช้งานกันครับ หยิบมันออกมา ครับ แล้วเราก็ ถอดสาย HDMI ออกมานี่เป็นจากกล่อง S3 นะครับ แล้วเราก็ เสียบมันเข้าไปแบบนี้นะครับ เสียบ RCA เสียบตามสีเลยนะครับ RCA เราก็เสียบตามสีเลย เหลือง ขาว แดงครับปกติ อ่ะ มาดูที่มันจะใช้ได้หรือเปล่า ตัวนี้ผมไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมขออ่าน คู่มือแป๊บหนึ่ง คู่มือนะครับ คู่มือมันบอกว่า คู่มือไม่ได้พูดเกี่ยวกับไอ้นี่เลยครับ ใช่ครับ คู่มือไม่ได้บอก เอ้ย นี่ไง support NTSC and PAL to standard TV format output รู้สึกว่าจะเอาไว้ เหมือนจ่ายไฟเพิ่มประมาณนั้นมั้งครับ แบบ to standard PC อ่ะ ไม่เป็นไร เราลองดูก่อน ผมซื้อมาใช้กับทีวีเครื่องเล็กผมนี่แหละครับ มันไม่มี HDMI นะครับ อ่ะ เปิดขึ้นมา เดี๋ยวปรับก่อนครับ อันนี้ AV in นะครับ ยังไม่มีภาพมา กล่องติดปกตินะครับ ผมกำลังปรับเลื่อนดูก็น่าจะได้ใช้ไฟเพิ่มครับ เดี๋ยวต่อไฟเพิ่มครับ เสียบไฟนะครับ เพื่อเลี้ยงวงจร เสียบเข้าไปครับ ปืบ เงียบ มิด ปรับอะไรไม่มี ใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่นะ ใช้ไม่ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมลองถอดสายไฟเลี้ยงนะ ปึ๊บ โอ้ ใช้ได้ปกติครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไฟเลี้ยงนะครับ อันนี้โทรทัศน์ผมมันขึ้นไม่ดี ปรับช่องก่อน นี่ครับ ปกติเลย โอ้ ใช้ได้ครับ ใช้งานได้เลย ครับ ต่อไฟเพิ่มก็ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรครับ ช่วย คือไฟเพิ่มเนี่ยมันช่วยกรณีว่าเราใช้สายไฟที่มันยาวนะครับ มันก็จะ ไอ้นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือ NTSC เหมือนจะเพิ่มความชัดนะครับ อันนี้คือ PAL PA น่าจะเป็นโหมดสำหรับต่อทีวีจอเล็กจอใหญ่ประมาณนั้นมั้งครับ ครับ จบการรีวิว Mini HDMI to AV เพียงเท่านี้ครับ